ขายกิจการรีสอร์ทหรูที่เชียงใหม่ ยังดำเนินกิจการอยู่ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ราคา 75 ล้านบาท จำนวนห้อง 12 ห้องพัก แบ่งเป็น ดีลักซ์ 6 ห้อง วิลล่า 6 หลัง บ้านแฟมิลี่ 1 หลัง 2 ห้องนอน และมีบ้านพักส่วนตัว 1 หลัง 2 ห้องนอน วิลล่าแต่ละหลังมีอ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่ มีคาเฟ่ภายในรีสอร์ท เรือนรับรอง 2 ชั้น พร้อมห้องอาหารห้องครัว ห้องฟิตเนสขนาดเล็ก สระว่ายน้ำระบบเกลือ มีที่จอดรถ กิจการปลอดหนี้โฉนดพร้อมโอน ราคาต่อรองได้ต้องการขายด่วนครับ หากท่านกำลังมองหาอยู่ถือว่าที่นี่เหมาะมากครับ เพราะที่ถือเป็นแหล่งที่น่าลงทุนจริงๆ